ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Candy888 Candy888 วันนี้ขอนำเสนอเลย เป็นงานซุนหงอคงมาแล้ว โอ้โห ภาพสวยอลังการไหมล่ะ งามตาไหมล่ะ เราดูตารางการจ่ายนะ เราดูภาพคร่าวๆ พอ บับเบ็ดก่อนเลย ไป โอ้ยวาย3ตัว ซุนหงอคงฟาด big win เลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย แค่ bet เดียวเท่านั้นนะฮะ โอ้โห ฝากไว้ด้วยนะฮะเกมนี้ ถ้าใครอยากเล่นก็คลิกลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube เลยกำไรไหมล่ะ bet เดียวเท่านั้นเองโห กดไลค์กดแชร์ช่อง Candy888 ด้วยนะฮะ พอเลิกฝากไว้ด้วยนะฮะเกมนี้ ถ้าอยากเล่นก็คลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Candy888 ด้วยนะฮะ